สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็กำลังจะเดินลงไปชมทะเลทางพัทยานะคะ อันนี้ก็มีนกตัวหนึ่งผ่านมานะคะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป นี่ค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้าๆที่ทะเลพัทยานะคะ ที่หาดจอมเทียนค่ะ นี่ค่ะก็เป็นทะเลที่พัทยานะคะ นี่ค่ะ ดูท้องฟ้าเนาะ เสียงนก นี่ดูผู้บ่าว ชอบไหมคะ ดีเหรอ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะที่นาจอมเทียนค่ะ นี่ก็เป็นริมหาดนะคะ ก็จะมีร้านค้าโอ้ไม่ใช่ร้านอาหารนะคะนี่เยอะแยะมากมายนะคะริมหาดนะคะส่วนนี่ก็คือนี่ค่ะป้ายโรงแรมที่วันนี้ปุยก็มาพักนะคะ เดี๋ยวทานอาหารเช้าเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางต่อนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศทะเลทางพัทยานะคะ ปุยก็ได้มีโอกาสมาชมนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้าๆที่นาจอมเทียนนะคะ แล้วก็โรงแรมที่เราพักก็คือโรงแรมเบเฟียนะคะนี่ อุ๊ย มีเพื่อนเราหนึ่งตัวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาบรรยากาศ สวยๆ งามๆ ยามเช้ามาฝากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน